สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวกิจกรรมต้อนรับเปิดเทอมใหม่นะ ฟรีไฟไฮสคูล ฟรีและชุดพละและชุดนักเรียน กิจกรรมมาวันที่ 3 พฤษภาถึง 19 พฤษภานะครับ แล้วก็จะเป็นเรียกชื่อรับรางวัลเราก็เท่ซะด้วย มาวันที่ 3 พฤษภาถึง 19 พฤษภานะ แล้วก็จะเป็นแพ็คเสียงของแท้พร้อมระเบิด พ็อปๆนะครับผมกิจกรรมมาวันที่ 4 พฤษภาถึง 5 พฤษภา แล้วก็จะเป็นไม้เม็ดบอลฉ่ำนะครับ แล้วมากิจกรรมมาวันที่ 6 พฤษภาถึง 12 พฤษภานะครับ แล้วก็จะเป็นแพ็กเสียงน้อยหนาเล่นรับพร้อมตั๋วนะครับผมกิจกรรมมาวันที่ 11 พฤษภาถึง 12 พฤษภานี้นะ แล้วก็จะเป็นกิจกรรมปักธงเช่านะครับผม เล่นครบ 999 นาทีนะครับผม แล้วก็เล่นกับเพื่อน 99 เกมจะได้รับท่าปักธงนะครับผม เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรมาใหม่เดี๋ยวพี่จะมารีวิวทำคลิปให้ดูนะครับ ใครที่หลงเข้ามาแล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะ เพื่อให้พี่เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปไปแล้วนะครับ รักเขาดูนะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย